สวัสดีครับท่านผู้ชมผม Uncle Paul สัพเพเหระ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยากจะมาพูดให้กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนทราบว่า อากาศช่วงนี้มันรู้สึกจะวิปริตมากๆครับผม อย่างวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยอุณหภูมิแค่ สิบหก องศาตอนนี้ตอนที่ผมรายงานอยู่นะครับ สิบหก องศา นี่มันกลางเดือนกรกฎาคมแล้วนะ มันอะไรของมันเนี่ย เออ มันจึงทำให้คนไม่สบายบ้างหรือเป็นไข้เป็นอะไรบ้าง นอกจากจะมีปัญหาเรื่องโควิดแล้วยังมีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติซ้ำเติมอีก ดูแม่น้ำสิครับ สวยงามมาก แต่หารู้ไหมว่าถ้าเกิดอุทกภัยขึ้นมาแล้ว ความเสียหายมันสูงมาก โดยมีการเกิดอุทกภัยที่เยอรมันในช่วงนี้ได้รับความเสียหายอย่างมาก มีผู้คนเสียชีวิตด้วยครับผม แต่ในความเสียหายนั้น ก็จะได้รับการเยียวยาโดยรัฐบาลของเยอรมัน แล้วก็จะมารายงานให้ทราบว่าที่เยอรมันเขาก็ปลูกกล้วยได้นะครับ ดูสิครับที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่คือต้นกล้วย กล้วยพันธุ์เอเชียเลย แต่มันทนหนาวได้อย่างไร เขาจะคลุมผ้าไว้ครับผม ตอนที่คลุมพลาสติกไว้ในช่วง เอ่อ ฤดูหนาว มันยังคงรักษาความชุ่มชื้นของมันไว้ และขอปิดท้ายด้วยความสวยงาม ด้วยช่อกุหลาบสวยๆ จากใจของ Uncle Paul นะครับผม หากชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ